สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวในเมืองนะคะ จะไปซื้อของขวัญ หนาว ออกมา ทุกๆเช้านะคะ เป็นแบบนี้เลย ช่องแคบมะละกาตรงนี้ไปที่จอดรถเสียเงินนะคะ หวานมากข้ามถนนได้เลยเขาขับช้า ที่บอกช่องแคบมะละกาเพราะว่า <laughs> ทางมันแคบสำหรับรถเข้ามาจอดเดินก็แบบต้องระวัง เราจอดข้างนอกซึ่งฟรีนะคะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถติดเมือง มีมากมายเลยนะที่จอดรถในเมืองเสียเงินนะคะ ทำไมเราต้องไปเสียเงิน เพื่อสุขภาพด้วย วันนี้มีตลาดนัดนะคะ เรามาเดินตลาดนัดกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้า เสื้อตัวนี้ล้ำมากเลย มีหลายสีด้วย หวานจะดูผ้าพันคอ หวานนี่ไงถุงน่องสีน้ำตาล แต่มันก็บางๆเห็นไหมนั่นไงหนาๆน่ะ หวานเนี่ยเขายืนตรงกลางไหม
ไม่แม่อยากปะล่ะ
ไม่ตอนเขาจุดไฟกลางคืนสวยมากเลยนะ
อืม
เสื้อตัวนี้น่ารักอะลูก เอาไหมลูก หนาด้วย เนี่ยตัวเล็กๆเหมาะสำหรับลูกมากเลย ไม่ชอบเหรอ
ชอบใส่เสื้อใหญ่ๆมากกว่า
นุ่มๆแบบนี้ก็มีนะ นุ่มมากเลย เอาปะ หวานมีสีเขียว สีขาวแบบเนี้ย
เฮ้ยอันนี้แบบ แต่อยากได้เสื้อแบบนี้เหมือนกันนะ
เอาออกมาดูดิ
เสื้อเขาเรียกว่าอะไร
ฮะ
เสื้อเขาเรียกแบบแคร์ดิแกนแบบเนี้ย แต่นี่มันดูเล็กจัง
เล็กอีกเหรอโหตัวเธอ
ชอบตัวใหญ่ๆ
หวานชอบแบบโคร่งๆก็มีนะ ถ้าหวานอยากได้ก็เดินไปข้างหน้าก็มีอีก น้ำหวานจะซื้อชุดนะ อุ่นมากเลยหนามากเลยนะ
อืม
ดูเป้าด้วย
เป้า
ดูตรงไหนตรงจะขาดรักแร้ ดูให้หมด โอเค 30 ยูโร
E 2,50, grazie. A te, ciao.
Arrivederci.
Ciao, buon Natale, anche a voi.
Ciao. Grazie, buon Natale a voi.
Anche a voi.
ตลาดนัดที่นี่นะคะ แทบทุกร้านเลยนะ เห็นแบบนี้รับบัตรเครดิตนะคะ จ่ายได้เงินสดบัตรเครดิต เนี่ยลูกเป็นวัยรุ่นลูกไม่ชอบอะไรแบบนั้นเลยเหรอ สีเหลืองนะจ้าบมากเลยนะ
ไม่
10 ยูโรเอง หวานอยากได้อะไรกระเป๋าเล็กๆให้เพื่อนใส่ดินสอไหมอะ อยากได้อะไรไหม แต่ตรงเนี้ยโอ้กระเป๋าใบนั้นน่ารักมากเลยเงยเงย
ตรงนี้ที่อยากได้คืออะไรรู้ไหมหันไปทางซ้ายสิ
ฮะ
นู่นอยากได้นู่นนะ
โอ้ยโตแล้ว
ไม่ใช่ของเล่นซะหน่อยขนม
ก็นั่นแหละ
ขนม
อาจจะกินขนมอะไรมาดู
เนี่ยจะเป็นอุ้ย อุ้ยปวดฟัน
ใช่ <laughs> อดเลย หวานฟันผุเริ่มจุดเล็กๆหมอนัดไปนี่อยู่ ไปจัดการกินไม่ได้ต้องงดของหวานนะจ๊ะตอนนี้
เรื่องของหวาน
แปรงฟันให้มันดีดิแม่ซื้อให้
งดกินของที่มันติดฟันก่อน
มันหนึบใช่ไหม หวาน5 ยูโรเองกางเกง อุ่นไหม
ปากมันเป๋ไปเลย
เฮ้ยจับผ้าดิ
พอแล้วมั้งสำหรับหนูอะพอแล้ว
เอาปะ
มาเอาพอแล้ว
ดูแจ็คเก็ตฮารุฮาราพวกนี้10 ยูโร โอ้ สีตัวนี้เลือดมาก
เดี๋ยวความสุข
สวยเลยนะ มัวแต่ดูเสื้อผ้าหาลูกไปเจอลูกหายไปไหน
ไม่ไปรอหนูที่ร้านขายน้ำผึ้งก็ได้นะหนูเดินแป๊บนึง
ฮะแยกกันเดินเหรอ
อ่า
หวานระวังกระเป๋านะ
อ่า
น้ำหวานนี่ชอบของแต่งบ้านมากเลยดูดิ ร้านเนี้ย เขา ขายของแต่งบ้านราคาไม่แพงราคาถูกเลยล่ะ อ่ะแยกกันเดิน ทุกคนของซาร่าลดราคา ของเขาเรียกอะไรโลสต็อกอะสวยมากนี่สำหรับหน้าหนาว อุ้ยตัวมันเล็กสำหรับเราทุกคนดูราคานะ6 ยูโร20 ยูโร เป็นของแบบว่ามีตำหนิด้วยนะทุกคนราคามันเลยถูกมากๆมันคละกันนะต้องโอ้โหต้องคุยเยอะๆกุ๊กไก่ไม่มีแรงคุย เพราะรีบกลับบ้านด้วย พวกแบรนด์ทั้งนั้นนะคะแต่ว่า มันเหมือนโละสต็อก ของโชว์อะไรแบบเนี้ย จะพาทุกคนมาดูตลาดสดนะคะ ยังน่าจะยังนะตอนนี้นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผักป่ามันจะมีช่วงหลังเดือนกุมภาไปแล้วเนี่ยยังจริงด้วย โอ้ราคาเห็ดผึ้งทุกคนดู250 ยูโรต่อ1 กิโลนะสวยๆนะ ที่สีคล้ำๆก็จะถูกลงมาหน่อย ปกติร้านเนี้ยขายผักป่าด้วยยังไม่มี วันไหนที่มีตลาดนัดของมาขายน้อยมาก10 ยูโรเองทุกคน หนังแท้ด้วยนะที่เขาเขียนไว้นะคะหนังแท้ด้วยแต่เป็นมือสอง มือสองมือสามมือสี่ไม่รู้อะ <laughs> ประมาณนั้น แล้วแต่สภาพมัน โอ้สวย
Quella della mandarina, ce n'è diversa della mandarina, eh?
วิดูใบนั้นสวยมากเลย
Vi regala, dai, favolose.
นู่นที่ไหวบอกสวยใบนู้นใบนู้น หยิบถึงไหมหยิบถึงไหม กระเป๋าเราก็มีเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยอ่ะ เฮ้ยสวยนะนี่นี่
Una domanda, mi scusi.
อันนี้สวยเลยอ่ะ
Borsa zainetto grande, ce l'hai? C'è qualcosina forse di là. Ce ne dovrebbe essere una zaino. Davanti là, all'inizio. A parte gli zainetti, ma
โอ้นี่ต้องมีเวลาคุยจ้า อันนี้ก็น่ารักชอบชอบไปนะ ไม่เห็นไหมมันก็มีตำหนิอ่ะ ถูกมาก10 ยูโร เห็นใบสีม่วงข้างใน โอ้ยใบนี้ใหญ่เลย แจ็คเก็ตสีแดงนี่ก็สวย20 ยูโรเอง ไปละ เพราะถ้าอยู่เดี๋ยวมันจะอยู่นานไง น้องหวานมาเลือกผ้าพันคอให้เพื่อน
นี่ไงเออมันเนี้ย
สีดำเหรอ
เอาไหม
เฮ้ยไม่เอาเอาเทาดีกว่า เนี่ย
ไม่เอาสีดำเหรอ
สีดำไม่เอาลูก
ไม่อันนี้ให้เพื่อนนะอันนี้ให้แม่
ไม่ไม่แม่ไม่เอาแม่ไม่เอา แม่มีผ้าพันคอเยอะมาก
ว่าสีแบบนี้ดีกว่านะดีกว่าสีนี้
อ้าวเออมันโทนเดียวกันนี่หว่า
เฮ้ยมันค่อนข้างได้หลายแบบ อันนี้เข้มกว่า
สีน้ำเงินดูมันเลอะง่ายมากเลยน้ำเงินและดำ
มันไม่ค่อยเข้ากับสีดำ
หวานสังเกตปะเราว่าเขาใส่ยังไง
เขาไม่ค่อยใส่
เวลาเขาแต่งตัว เขาใส่สีโทนประมาณไหน
สีเข้มๆนะไม่ได้สีฉูดฉาดมาก
ผู้ชายอะเนาะไม่ดูอยู่หลายแบบอะแบบอื่น
โอ้ยก็โอเคนะมันดูง่ายๆเดี๋ยว
หวานจะซื้อให้เขาสองผืนใช่ไหม
ผืนเดียวก็ได้มั้ง
สองผืนก็ได้นะไว้เปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาก็มีของเขาอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราดูซื้อให้เขาอีกผืนเดียวก็พอแล้วมั้ง
<laughs> รู้ ผืนเดียวก็พอแล้วใช่ไหม
เออ
แต่ให้เพื่อนผู้ชายซื้อของราคาถูกให้มากเลยอะ
แต่ดูที่การใช้งานเนี่ย
โอเคไม่ต้องดูที่ราคานะ
อ่า
โหผ้าพันคอสวยๆทั้งนั้นเลยอะ
เพราะถ้าแบบถ้าเป็นเขาเรียกอะไรปริมาณก็
แต่เขาแขวนมีเยอะมากเลยอะ หึ
ถ้าพูดถึงเรื่อง ดูปริมาณกับคุณ
แต่สีนี้สวยจริงๆนะเหมาะอะ
เออ
ของมียี่ห้อนะแต่ว่ามันเอามาโละสต็อกอะเนาะ ร้านเดียวกับที่มาลื้อเมื่อเช้านะเป็นเสื้อผ้าตรงนู้น เขาก็จะแยกเนาะแยกโซนเป็นเสื้อผ้าเป็น ผ้าพันคอ อันนี้เป็นผ้าพันคอกับหมวกนะตรงนี้ โอเคยังลูก
โอเคแล้ว
แน่ใจนะ
อ่า
เลือกสีแล้วอันนี้ไม่นะ
อ่า
ชอบมากเลยอ่ะ
Posso passare per pagare? No, non ti ho detto a te. Scusi signora, voleva andare a pagare?
<laughs>
Grazie.
แต่เขาไม่ได้พูดกับเราเขาบอกเออขอโทษนะไม่ได้พูดกับเธอ <laughs> เขาจะไปจ่ายเงิน คนน่ะมันลื้อกันเต็มเลยคิดดูอะดูดิ ใครๆก็ชอบอ่ะนี่ยังชอบเลยจ่ายแล้วใช่ป่ะ
ของไม่ได้สนใจขายเลย
คุยแต่โทรศัพท์อะ
ขโมยไปคงไม่รู้หรอกว่า
<laughs> คนขโมยยัดใส่กระเป๋าไม่รู้เรื่อง เฮ้ยแต่ของแบบนี้ชอบมากเลยอ่ะมันต้องมีเวลาน่ะแล้วก็ ความไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ ความไร้สมองในการใช้จ่ายเพราะว่ามันถูกมันทำให้เราอยากซื้อทั้งที่เรามีอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยแลดูแบบไร้สมองทางที่เราไปจากตรงนี้ดีกว่า โอ้ยอยากกินไก่มากเลยอะเดี๋ยวไปซื้อน้ำผึ้งก่อน สวยมากเลย ต้นคริสต์มาส พอเทศกาลคริสต์มาสก็จะมีออกมาขาย อุ้ยอยากกินไก่อบเมื่อกี้มากเลยแต่คนรอคิวเยอะอะ เรามาซื้อน้ำผึ้งนะคะ เขามีน้ำผึ้ง จะว่าหลากหลายสายพันธุ์เขาก็ขายใกล้จะหมดแล้วนะบางอย่างก็ไม่มี และที่น่าอร่อยมากมันคือ พวกถั่วแห้งนะคะแช่ในน้ำผึ้ง น้ำผึ้งพวกนี้เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะน้ำผึ้งในอิตาลีนะน้ำผึ้งแท้ก็เป็นเกล็ดนะ เห็นไหมมันเป็นคริสตัลแบบนี้คือน้ำผึ้งแท้นะคะไม่มีน้ำตาลเจือนะ น้ำผึ้งบางชนิดมันทำมันเป็นเองนะแบบนี้นะคะ
Sì, la bimba ha già pagato.
น่ากินสุดๆมากร้านนี้น่ากินมาก มีไก่อบมีปีกไก่อบมีซี่โครงอบ หวานมันฝรั่งทอดเท่าไหร่
ไม่รู้
Le patate fritte quante tre etti così circa
Giallo patate?
ข้างในเนี่ยมันจะเป็นอันนี้เป็นผักทอดส่วนอันนี้จะเป็นมะกอกข้างใน ไม่รู้ว่าเหมือนกันไหม โหตอนนี้เรา กำลังรีบกลับบ้านแบก คนเยอะมาก มาถึงที่จอดรถแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้าน ขำมากพี่มิกโทรตาม เพราะว่ามากันตั้งแต่เช้า นี่เที่ยงกว่าแล้ว <laughs> กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ลูกๆวิ่งมาต้อนรับจับได้หนึ่งตัว จะไปซะแล้วเห็นป๊าป๊า อยู่กับมาม่าฉีกหอมหน่อยให้ทุกคนยนโฉมหมูอ้วนหน่อยเร็วๆสวัสดีค่ะ โอ้ยมุดมุดดูสิมุด ไป กลับมาถึงแล้วนะคะคราวนี้ก็จะมาอวดของแล้วว่าซื้ออะไรมาบ้าง เริ่มจาก ชุดนี้ของน้ำหวานนะคะ มันเป็นชุดหน้าหนาวซึ่งแบบผ้าหนาแล้วก็นุ่มอุ่นมากๆเลย ผ้าด้านในนุ่มมากๆน้ำหวานก็จะชอบอะไรแบบเนี้ย ใส่อยู่บ้านมีหมวก น่ารักดีเหมือนกันนะ มีกางเกงคู่กันนะคะ ธรรมดามากเลย จ้ำที่ขา อันนี้ของน้ำหวานซื้อมาให้เพื่อนเขาเพื่อนผู้ชายนะในกลุ่มเขามีเพื่อนผู้ชายคนเดียวนะคะเป็นผ้าพันคอ แล้วก็นี่สิ่งที่ตามหานานมากเลยของขวัญเพื่อนสาวของน้ำหวาน มันคือลิปสติก อันนี้เป็นแบรนด์อิตาเลียนนะคะชอบแบรนด์นี้มากเลยแบรนด์อิตาเลียนเนี่ยแต่ว่ามันไม่มีร้าน มันมีแต่แบบว่าเป็นเคาน์เตอร์ในร้าน ขายของเครื่องสำอางของใช้อะไรแบบเนี้ย แล้วกูไก่ได้อะไรมาทุกคนดู แปรงหวีขนเจ้าเหมียวที่บ้าน มันเป็นพลาสติกนะคะ ที่บ้านนะมันเป็นเหล็กอะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อันนี้เจอพลาสติกก็เลยซื้อมาให้ แต่ลองหวีดูแล้วขอบอกเลยว่าเหล็กใช้ดีกว่า แปลกไหม แล้วก็ของกระจุกกระจิกนะคะ เป็นการ์ดสำหรับติดของขวัญ คริสต์มาสเนาะ มีหลายใบเลยนะ ตรงนี้ก็มีประมาณเท่าไหร่4ใบมั้งเนี่ย น่ารักอ่ะ อันนี้ของอร่อยเอาไว้ทีหลัง อันนี้ก็เป็นถุงเท้านะคะ ของหลานๆพี่มิกมีทั้งหมด3คน กูไก่ไปเจอ เฮ้ยมันถูกดีอะ คือคู่หนึ่ง1ยูโรก็ตกประมาณละคู่ละ38บาทกว่าๆเนาะ มันเป็นถุงเท้าเทศกาลคริสต์มาสเนาะ มันอุ่นนะคะนี่ ข้างในนี่แบบนุ่มมากเลยอะ มี3คน อันนี้ก็ซื้อให้เขา ไม่ได้ของขวัญนะคะ คือซื้อให้ปกติ ของขวัญหลานๆที่นี่ ให้เงินนะคะ ไม่ได้ให้เป็นของขวัญ เพราะว่าน้ำหวานเนี่ยเวลาญาติพี่มิกให้ก็เป็นเงินเหมือนกันนะ คราวนี้ของเด็ด อันนี้เป็นน้ำผึ้ง ตอนแรกอ่ะจะไปหาน้ำผึ้งดอกแคฝรั่งแล้วมันหมด เขาขายหมดนะคะ เหลือน้ำผึ้งตัวนี้ไม่เคยกิน เป็นดอกซุลล่ะ เดี๋ยวกูไก่แปะรูปไว้ให้นะคะ หน้าตาเป็นยังไง เขาบอกมันมีประโยชน์มาก มีวิตามินหลายอย่าง มีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยลด คอเลสเตอรอล ซื้อมา2กระปุก กะจะให้คุณน้ากระปุกหนึ่ง พี่มิกบอกคุณน้าเขาชอบน้ำผึ้ง เขาต้องเคยกินแล้วแน่ แต่ก็ยังไม่รู้นะ อยากให้คุณน้ากระปุกหนึ่งนะ นี่ที่มันเด็ดนะทุกคน มันคือถั่ว แช่ในน้ำผึ้งนะคะ อันนี้เป็นถั่วเขาเรียกเลยนะ ถั่ววอลนัทแช่ในน้ำผึ้ง อันนี้จะให้แม่ น่ากินมาก กุ๊กไก่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ น้ำผึ้งเนี่ย กินเป็นยานะคะ แล้วก็เนี้ยซื้อให้คุณน้า อันนี้เป็นถั่วเฮเซลนัท เฮ้ จำชื่อได้แล้ว นี่นะคะ